สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่อง พระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. 2496 แก้ไขเพิ่มเติมถึง ฉบับที่ 14 นะครับ พ.ศ. 2562 นะครับ ให้กระทำโดยประกาศเป็นกระทรวงมหาดไทยนะครับ ก็จะมีอย่างเช่นการเปลี่ยนชื่อเทศบาลนะครับ การเปลี่ยนแปลงเขตเทศบาล การยกฐานะเป็นเทศบาล และการยุบเลิกเป็นเทศบาลนะครับ ให้กระทำโดยประกาศเป็นกระทรวงมหาดไทยนะครับ ถ้า คำถามนะครับถามว่าการเปลี่ยนชื่อเทศบาล ให้กระทำตามกฎหมายข้อใดนะครับ เราก็ต้องตอบว่าให้ทำโดยประกาศนะครับกระทรวงมหาดไทยนะครับ องค์การเทศบาลประกอบด้วย สภาเทศบาลและ นายกเทศมนตรีนะครับ สมาชิกสภาพ ของสมาชิกสภาเทศบาลสิ้นสุดลงเมื่อนะครับ ขาดการประชุมสภาเทศบาล3ครั้งติดต่อกัน โดยไม่มีเหตุอันควร สภาเทศบาลมีมติให้พ้นจากตำแหน่งโดยเข้าชื่อ1ใน3นะครับของสมาชิกสภาเทศบาลและลงมติ3ใน4นะครับ แล้วก็ราษฎรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตเทศบาลลงคะแนน3ใน4นะครับ สภาเทศบาล มีประธานสภา1คนและรองประธานสภา1คน ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้งนะครับและให้ดำรงตำแหน่งจนครบอายุของสภาเทศบาล ตำแหน่งว่างให้สภาเลือกขึ้นแทนภายใน15วันนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเน้นของข้อสอบนะครับ แล้วก็ในการประชุมนะครับในการประชุมของสภาเทศบาลนะครับ ปีหนึ่งนะครับให้มีสมัยประชุมสภา4สมัยนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดต้องกำหนดประชุมสภาครั้งแรกภายใน15วัน แล้วก็สมัยประชุมหนึ่งไม่เกิน30วัน นะครับ ขยายได้ถ้าขยายการประชุมนะครับต้องได้รับอนุญาตจากผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับถึงจะขยายการประชุมได้นะครับ ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้มีคำสั่งยุบสภาเทศบาล อย่างเช่นถ้าสภาเทศบาลไม่อาจจัดให้มีการประชุม ในครั้งแรกได้นะครับ แล้วก็ประชุมแต่ไม่อาจเลือกประธานสภาได้นะครับ ในกรณีนี้นะครับผู้ว่าก็อาจจะเสนอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ยุบสภาเทศบาลได้นะครับ แล้วก็ขอให้เปิดประชุมวิสามัญนะครับ ถ้าขอให้เปิดผู้ที่มีอำนาจนะครับขอเปิดประชุมวิสามัญนะครับก็จะมีประธานสภา เทศบาลนายกเทศมนตรีแล้วก็สมาชิกสภาไม่ต่ำกว่ากึ่งหนึ่งนะครับก็ยื่นเสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับให้มีการเปิดประชุมวิสามัญได้นะครับ โดยการประชุม สภาสมัยวิสามัญนะครับต้องไม่เกิน15วันนะครับ ถ้าเกิน15วันก็ต้องได้รับอนุญาตจากผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ต่อไปนะครับ การประชุมลับนะครับ ผู้เสนอให้มีการประชุมลับนะครับ ก็จะมีนายกเทศมนตรีนะครับแล้วก็สมาชิกสภาจำนวน1ใน3นะครับ ก็มีสิทธิเสนอให้ประชุมลับได้นะครับ ข้อสอบอาจจะถามว่า ข้อใดต่อไปนี้นะครับ เป็นผู้มีอำนาจในการเสนอประชุมลับต่อผู้ว่าราชการจังหวัดก นายกเทศมนตรี ขอ สมาชิกสภาจำนวน1ใน3ค ถูกทั้งกและขงถูกทุกข้อ นะครับ อันนี้ก็ ถูกทุกข้อนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ จัดให้มีการออกเสียงประชามตินะครับ สมาชิกสภาจำนวน1ใน2นะครับ ก็สามารถที่จะยื่นเสนอให้ออกเสียงประชามติได้นะครับ ต่อไปนะครับ นายกเทศมนตรีนะครับ ต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะครับอย่างเช่น 1. มีอายุไม่ต่ำกว่า35ปีนะครับนับถึงวันเลือกตั้ง นะครับ 2. จบปริญญาตรีหรือเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมาชิกรัฐสภานะครับวาระ4ปี แต่จะเป็นติดต่อกันเกิน2วาระไม่ได้นะครับ เช่นข้อ2เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่จบปริญญาตรีนะครับแต่ว่าถ้าเคยเป็นสมาชิกสภาหรือเคยดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะ ลง สมัครนายกเทศมนตรีได้นะครับ นายกเทศมนตรีนะครับ แต่งตั้งรองนายกได้ดังต่อไปนี้นะครับอย่างเช่นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแต่งตั้งนายกได้ นะครับแต่งตั้งรองนายกได้2คน เทศบาลเมือง3คน เทศบาลนคร4คนนะครับอันนี้คือรองนายกนะครับ รองนายกเทศบาลตำบล2เทศบาลเมือง3เทศบาลนคร4นะครับท่องง่ายคือ2 3 4นะครับ นายกเทศมนตรีแต่งตั้งเลขาและที่ปรึกษานะครับ ถ้าเทศบาลตำบลก็2คนเทศบาลเมือง3นะครับแต่เทศบาลนคร5นะครับ ก่อนนายกเทศมนตรีนะครับแถลงนโยบายนะครับ ภายใน30วันนะครับนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งนะครับ อย่างเช่นประกาศผลการเลือกตั้งว่าใครได้เป็นนายกนะครับ ก็ต้องแถลงนโยบายภายใน30วันนะครับ การขอเปิดอภิปรายทั่วไปนะครับโดยไม่มีการลงมตินะครับ สมาชิกสภาต้องยื่น1ใน3นะครับ แล้วก็ประธานสภากำหนดวันนะครับในการที่จะอภิปรายนะครับไม่เร็วกว่า5และไม่ช้ากว่า15นะครับ ต่อไปนะครับ นายกพ้นจากตำแหน่ง ก็จะมีอย่างเช่นถ้าราษฎรผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตเทศบาล ลงคะแนน3ใน4ให้พ้นจากตำแหน่งนะครับ ก็สามารถพ้นจากตำแหน่งได้นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของ หน้าที่ของเทศบาลตำบลนะครับ ก็จะมีหน้าที่นะครับตามมาตรา 50 นะครับภายใต้บังคับแห่งกฎหมายเทศบาลตำบล มีหน้าที่ต้องทำในเขตเทศบาลดังต่อไปนี้ 2/1 รักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยการดูแลการจราจร และส่งเสริมสนับสนุนหน่วยงานอื่นในการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว วงเล็บ 6 จัดการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาศาสนาและการฝึกอบรมให้แก่ประชาชน รวมทั้งการจัดการหรือสนับสนุนการดูแลและพัฒนาเด็กเล็ก มาตรา 53 ภายใต้บังคับแห่งกฎหมายเทศบาลเมือง มีหน้าที่ต้องทำในเขตเทศบาลดังต่อไปนี้ วงเล็บ 9 จัดระเบียบการจราจรหรือร่วมมือ กับหน่วยงานอื่นในการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว มาตรา 56 ภายใต้บังคับแห่งกฎหมาย เทศบาลนครมีหน้าที่ต้องจัดทำในเขตเทศบาลดังต่อไปนี้วงเล็บ 1 กิจกรรมตามที่ระบุไว้ในมาตรา 53 ครับ พระราชบัญญัติจัดระเบียบการจอดรถในเขตองค์การบริหารส่วนตำบล พ.ศ. 2562 บังคับใช้เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน พ.ศ. 2562 เทศบาลอาจทำกิจการนอกเขตเมื่อจำเป็นต้องทำและเกี่ยวเนื่องกับกิจการที่ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ โดยได้รับความยินยอมจากสภา 2. ต้องได้รับอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ครับถึงจะทำกิจการนอกเขตได้นะครับ เทศบาลร่วมกับบุคคลอื่นก่อตั้งบริษัทหรือถือหุ้นในบริษัทจำกัดเมื่อ นะครับเฉพาะกิจการค้าขายอันเป็นสาธารณูปโภค แล้วก็ถือหุ้นมูลค่าเกินกว่า50%แล้วก็ได้รับอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ต่อไปนะครับร่วมกันตั้งแต่2แห่งขึ้นไปร่วมกันจัดตั้งสหการนะครับ มีสหภาพเป็นทบวงการเมืองและมีคณะกรรมการบริหาร โดยตาเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับ หรือพรก.นะครับ ถ้าข้อสอบถามว่าการจัดตั้งสหการ ต้องตาเป็นกฎหมายใดนะครับต้องตอบว่าพระราชกฤษฎีกานะครับ ต่อไปเทศบัญญัตินะครับ เทศบัญญัติคือห้ามมิให้กำหนดโทษปรับผู้ละเมิดเกินกว่า 1,000 บาท แล้วก็สมาชิกสภาเสนอต้องมีผู้รับรองไม่น้อยกว่า2คน เกี่ยวกับการเงินต้องมีคำรับรองของนายกเทศมนตรีด้วยนะครับ นี่นะครับถ้าเทศบัญญัติใดที่เกี่ยวกับการเงินต้องนายกเทศมนตรีต้องรับรองนะครับ แล้วก็ร่างเทศบัญญัติที่สภาเห็นชอบแล้วนะครับภายใน7วัน ให้ประธานสภาส่งร่างไปยังนายอำเภอนะครับ หรือผู้ว่านะครับ ผู้ว่าพิจารณาให้แล้วเสร็จและส่งคืนภายใน15วันนะครับถ้าเป็นของเทศบาลก็จะส่งไปยังผู้ว่านะครับภายใน7วันนะครับแล้วก็ให้ผู้ว่าพิจารณา ให้แล้วเสร็จแล้วต้องส่งคืนเทศบาลภายใน15วันนะครับ ถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดไม่เห็นชอบนะครับ แล้วก็ส่งคืนมายัง สภาเทศบาลภายใน15วันแล้วก็สภาต้องพิจารณาภายใน30วันนะครับแล้วก็ยืนยันตามร่างเดิมด้วยมติ2ใน3แล้วประธานสภาส่งร่างให้นายกเทศมนตรีลงนามใช้บังคับได้เลยนะครับโดยไม่ต้องส่งผู้ว่าอีกนะครับถ้า สภายืนยัน2ใน3นะครับ ต่อไปนะครับสภาเทศบาลไม่รับหลักการแห่งร่างเทศบัญญัติงบประมาณนะครับ ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้งคณะกรรมการหาข้อยุติความขัดแย้งจำนวน15คนนะครับ ก็ต้องประกอบไปด้วยสภาเทศบาล7คนแล้วก็นายกเสนออีก7คนนะครับ แต่งตั้งกรรมการและก็ประธานกรรมการภายใน7วันนะครับ แล้วก็ให้คณะกรรมการพิจารณาร่างข้อบัญญัติภายใน15วันนะครับแล้วก็รายงานต่อผู้ว่าราชการจังหวัด ครับนี่คือถ้าสภาไม่รับหลักการแห่งร่างข้อบัญญัติงบประมาณนะครับ ผู้ว่าก็ต้องแต่งตั้งคณะกรรมการหาข้อยุติความขัดแย้งอีก15คนนะครับรวม15คนคือ ได้มาจากสภาเทศบาลคัดเลือก7คนแล้วก็นายกเสนออีก7คน เป็น14แล้วก็หาอีก แล้วก็คัดเลือกกันเองให้เป็น ประธานอีก1คนนะครับรวมเป็น15นะครับเป็น15คนนะครับ รวมเป็น15คน แล้วก็พอแต่งตั้งนะครับพอแต่งตั้งเสร็จแล้วก็ พิจารณาภายใน15วันนะครับต้องพิจารณาร่างข้อบัญญัติให้แล้วเสร็จภายใน15วันนะครับค่อยส่งต่อไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ แล้วก็ ผู้ว่าราชการจังหวัดส่งร่างที่ผ่านการพิจารณานะครับของการให้นายกรัฐมนตรีโดยเร็วนะครับถ้าพิจารณาแล้วต้องส่งโดยเร็วนะครับส่งให้นายก โดยเร็วนะครับ ไม่ใช้คำว่ากี่วันนะครับคำว่าโดยเร็วนะครับพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน15วันก็ส่งทันทีนะครับโดยเร็วนะครับ หลังจากนายกเทศมนตรีได้รับร่างจากผู้ว่าแล้วก็ต้องส่งสภาภายใน7วันนะครับต้องส่งสภาภายใน7วันนะครับ ถ้าส่งสภาไม่ทันนะครับผู้ว่าอาจจะรายงานรัฐมนตรีให้สั่งให้นายกพ้นจากตำแหน่งได้นะครับ แล้วก็ หลังจากนายกเทศมนตรีส่งร่างข้อบัญญัติภายใน7วันให้สภาสภาต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน30วันนะครับ ถ้าพิจารณาไม่แล้วเสร็จนะครับ หรือว่าไม่เห็นชอบนะครับ ผู้ว่าก็จะเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ยุบสภาเทศบาลนะครับ มาตรา67ทวินะครับ การจ่ายเงินอุดหนุนและการจ่ายเงินเพื่อการลงทุนเทศบาลนะครับ ต้องได้รับความเห็นชอบจากสภาเทศบาลและผู้ว่าราชการจังหวัดอนุมัติแล้วนะครับถึงจะจ่ายเงินอุดหนุนได้ นะครับ ในกรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัด วินิจฉัยว่านายกเทศมนตรีพ้นจากตำแหน่งนะครับ ประกาศคำวินิจฉัยให้ทราบโดยทั่วกัน แล้วก็ให้พ้นจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่มีเหตุนะครับ ถ้าวันที่มีเหตุคือสั่งให้พ้นจากตำแหน่งเลยนะครับแต่ไม่กระทบต่อการดำเนินงานและการรับค่าตอบแทนที่ได้กระทำไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่า นายกเทศมนตรีนะครับ ได้รับค่าตอบแทนก่อนที่อาจจะมีคำสั่งให้พ้นจากตำแหน่งนะครับ ก็จะไม่ได้เรียกเงินคืนนะครับก็ถือว่า ไม่มีความผิดนะครับไม่เรียกเงินคืนไม่เรียกค่าตอบแทนคืนนะครับ ถ้าการดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาท้องถิ่นนะครับหรือผู้บริหารท้องถิ่นต่างวาระหรือต่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกัน ให้ผู้นั้นพ้นจากตำแหน่งที่กำลังดำรงอยู่ด้วยนะครับ ในกรณีที่เป็นผลให้ถูกห้ามใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือใช้สิทธิเลือกตั้งให้ถือว่า วันที่มีประกาศคำวินิจฉัยเป็นวันเริ่มนับระยะเวลาต้องห้ามนะครับคำวินิจฉัยของผู้ว่าราชการจังหวัดให้เป็นที่สุดนะครับ อันนี้คือ พระราชบัญญัตินะครับของเทศบาลนะครับ ของเทศบาลฉบับ ที่ 14 นะครับพ.ศ. 2562 นะครับ นี่นะครับฉบับล่าสุดนี้นะครับ สำหรับของพระราชบัญญัติของสภาเทศบาลก็มีเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ